มันเปื้อน เอ้า เป็นไรพี่ไปนอนห้องน้ำทำไมเนี่ย โอ้ย ที่ดีๆไม่นอนมานอนในห้องน้ำบัดโธ่ สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Waterpark Simulator นะครับผม วันนี้ผมจะมาเป็นเจ้าของสวนน้ำ เราจะมาดูว่าสวนน้ำของผมนั้นจะเป็นเยี่ยงไร นี่ครับผม Your Name Park นะครับผมมา ชื่อ park ของเราชื่อ EVA Park นะฮะ EVA Park EVA Park นะครับ จัดไป Create เลย โอ้ เปิดมาครับผม เราจะทำการเป็น เราจะเป็นเจ้าของ park ครับผม เราซื้อที่ดินนี้มาครับผม EVA Park เริ่มต้นฮะ นี่ฮะ park ของเราจะเป็นแบบว่าเก่าๆเก็บๆมาเหมือนแบบว่า park ทิ้งร้างนะฮะ เริ่มต้นในการทุบ ขยะทิ้ง โจ๊ะ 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 ขยะมีประมาณนี้ครับผม ต่อไปเขาให้ทำการเราทุบ ส่วนน้ำเก่าฮะ สระน้ำเก่าทุบออกไป นี่มีส่วนน้ำเก่าทุบออกไปทุบออกทุบออกไปทุบเรียบร้อยครับ ต่อไปทำการเก็บขยะฮะ ลงถุงนะถุงตรงนู้น เราก็ไปหยิบถุงมาครับ ซื้อถุงใบ3 บาทนะฮะ เสร็จแล้วก็มาเก็บขยะหนึ่งนี่พวกเก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยฮะ เราต้องเก็บนี่ฮะ เราต้องมาเก็บนะเอานะ เต็มแล้วลอกมาที่ตรงนี้ครับวือชุบ หยิบถุงใหม่ เปิด park ใหม่ๆก็อย่างนี้ฮะ เราต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ ขยะหมดแล้วนะครับ ที่เหลือเราต้องเอาค้อนทุบแล้ว โยนจึ๊บ ค้อนทุบพวกของเก่าๆที่ให้หมด
A few moments later.
โอเคครับ ขยะชิ้นใหญ่ชิ้นสุดท้ายแล้ว อ้าว เหลือขยะก้อนเล็กอีกชิ้นหนึ่งเอาเก็บมาถุงมาถุงมา ถุงมาใส่มือไว้ เสร็จแล้วก็ drop ไว้ drop ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ กด Q drop ต่อไปให้เราทำการเอามือ หยิบกระดาษออกครับผม พวกกระดาษหนังสือพิมพ์หยิบออก เพราะมันบัง หน้าทางเข้าของเรา นี่ เขาบอกทำการเรา build park ขึ้นมาใหม่ครับผมโดยการกด B นี่ครับผม เป็น เขาเรียกสระน้ำที่ มีสนิมนะครับผมสระน้ำยังกากๆแรกๆอยู่นะครับ เราวางไหนดีครับ นี่วางเป็นแนวเฉียง แนวเฉียงไหมไม่ ตรงนี้ ตรงกลางเลยดีไหมหรือว่าริมๆเอาไว้ริมๆดีกว่า ริมๆตรงนี้ ประมาณเอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่าประมาณนี้ครับ เสร็จปุ๊บมาเอาค้อนไปทุบ <laughs> สระน้ำของเรา สระน้ำสนิมขึ้น ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี เรียบร้อยครับ ทำการปิดจุกน้ำ <laughs> โอ้โหปิดจุกน้ำอย่างนี้เหรอโอ้น้ำขึ้นแล้วขึ้นน้ำขึ้นแล้วบึส โอ้ปิดจุกน้ำเหมือนแบบปิดจุกนี่เลยฮะอ่างอาบน้ำที่บ้านเลยนะ ต่อไปทำอะไรอ่ะ โอ้นี่ springboard ครับผมเราควรที่ทำการสร้าง springboard ด้วยครับโดดดึงโดดดึงแต่จริงมันไม่โดดดึงครับเป็นเหมือนไม้ฮะไม้แค่ยืดออกมาให้คนกระโดดเฉยๆครับ เรียบร้อย มาทุบ ประกอบร่างสร้างตัวเรียบร้อยเป็นไม้กระดานครับ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะให้เราทำการเลือกอายุแล้วก็เลือก ชั่วโมงที่เขาจะมาเล่นนะครับ ไหนดูซิมีคนมาไหมจ๊ะ เปิด park จ้าเรียบร้อยครับเปิด park มีใครมาไหม มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว โอ้จูดิสนะจูดิสเขาเป็น วัยผู้ใหญ่เล่น6ชั่วโมงโอเคครับออกตั๋ว นี่ครับตั๋วครับดีได้8 บาทครับ คนต่อไปไบสัน เป็นผู้ใหญ่4ชั่วโมงโอเค ไปครับพี่อู้ก็ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้ว โนวาเป็น senior 4ชั่วโมงโอเค senior คือผู้ใหญ่นะฮะผู้ใหญ่แบบว่าแก่แล้ว บอกว่าระวังสังเกตให้ดีจะมีคนเนียนเข้ามาเล่น park ของเราโดยไม่ยอมจ่ายตังค์เพราะทุกคนที่มาเล่น park ของเราจะมีกำไลข้อมือนะครับ นะหรือว่า ticket ต่างๆใครเนียนมาเข้า park ของเรา เฮ้ย ไอ้นี่เนียนเหรอ ห้ามเล่นห้ามเล่นห้ามเล่นเนียนห้ามเล่นห้าม <laughs> นี่ห้ามเล่นห้ามเล่น อันนี้เป็นสมาชิกของเราอ้าวมีคนมามีคนมาหุ้ยโอ้ยน้ำเปื้อนน้ำเปื้อนเขาบอกว่าเอ้าเป็นไรอะ <laughs> ออกมาลื่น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  เป็น senior 6ชั่วโมง senior 6ชั่วโมงโอเคครับ อากาเพ่ senior 6ชั่วโมง เราต้องทำการโอ้ยเจ้า ลื่นมื่นเองนะฮะ เอาไม้ม็อบมาถู เทคไม้ม็อบ ถ้าเกิดคุณ ทำอุปกรณ์หายไม่ต้องกลัว มันจะอยู่ที่ ชั้นตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถูไปถูไปจืดๆถ้าเกิดเราไม่ถูเนี่ยบางทีเดี๋ยวลูกค้าลื่นเราก็ลื่นเองด้วยนะ ถูไป เรียบร้อยครับ ต่อไปเราสามารถfrom splash to crash นะครับ เราสามารถสร้างสไลเดอร์นะครับผมให้กับสระน้ำเราได้ ให้ลูกค้าเราเล่นนี่เอาละเรามาสร้างสไลเดอร์ดีกว่าครับสไลเดอร์สไลเดอร์เราเรียกสไลเดอร์จากมุมไหนดี มุมไหนดี มุมนี้ มุมนี้หรือว่ามุมนี้ มุมนี้ไม่ได้ฮะติดข้างนอกแล้ว งั้นเราต้องให้เขาสไลด์จากมุมนี้ไป แย่เข้าไปในตรงนี้ป๊าบไปสร้าง ทุบจ้า ทึบชึบชึบชึบก่อนที่ให้ลูกค้าเล่นฮะ เราต้องทำการเล่นเองก่อนนะครับไปเล่นเองวิฮี <laughs> ว้าจ้าโอ้โหจมน้ำ <laughs> โอ้โหจมน้ำเลยโอ้โหเป็นไงฮะลูกค้าสบายสบายต่อไปให้เราทำการสร้างเก้าอี้นะฮะหรือว่าเตียงนอนนะอาบแดดให้กับลูกค้านะพักผ่อนนะ3ที่นะครับพักผ่อน3ที่เราก็ต้องสร้างตรงมุมนี้หน่อย1 2 3โอเค3ที่ครับ ทุบไปโป๊กโป๊กโป๊กนี่โป๊ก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 ไอ้ย่าเรียบร้อยครับอ๋อสวัสดีครับมานอนพักได้เลยครับระวังลื่นฮะระวังลื่นฮะเดี๋ยวผมถูพื้นให้ครับเป็นไงโอ้ถูพื้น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 เอาเป็นไรอ่ะอ๋อง่วงนอนนะฮะโอ้โหต่อไปครับเขาต้องการห้องน้ำเราก็สร้างห้องน้ำให้เลยนะห้องน้ำเอาแบบว่าตรงมุมนี้หน่อยแล้วกันนะห้องน้ำมุมนี้หน่อยแล้วกันแต่ว่าจะได้เข้าแบบไม่ไกลไงแรกๆแบบไม่ต้องเดินไกลโอ้โหห้องน้ำแบบส้วมหลุมนะเป็นแบบโบราณนะโอ้โหห้องน้ำแบบโอ้โหใครเก็บมาเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันครับถูพื้นถูพื้นถูพื้นเฮ้ยขยะเก็บขยะก่อนฮะเราทิ้งไม้ไว้นี้ก่อนเสร็จแล้วก็ถุงขยะของเรามาเก็บขยะครับโอเคเขาบอกว่าเราสามารถทำการโปรโมทของสระสวนน้ำของเราได้ครับเฮ้ยเขามีพนักงานเข้ามามีลูกค้าเข้ามาครับเป็นวัยรุ่นนะ6นะแล้วก็ต้องการสไลเดอร์ด้วยนะอ้าวไม่ทันซะละ ทิ้ง เป็นผู้ใหญ่ 8 ชั่วโมง มีสไลเดอร์นะครับ โอเค เอาไปครับ เราปริ้นทำการ print flyer หรือใบปลิวนะครับผม flyer ใบปลิว เอาสัก6ใบสวัสดีครับ ไลลี่เป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่น6 ชั่วโมงสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์ด้วยโอเคเอาไปจ้าไปเล่นสไลเดอร์นะจ๊ะ เราทำการเก็บใบปลิวมาทั้งหมด6ใบ เสร็จแล้วก็ไปแจกผู้คนไปทั่วครับสวัสดีครับ สวนน้ำผมไหมครับเอาพี่ไม่เอาหรอครับสวนน้ำผมไหมครับผมสนุกเปิดใหม่ สวนน้ำเปิดใหม่จ้าโอ้ไม่มีใครมาเลยอ่ะ โอ้ โอเคคนนี้ สวนน้ำเปิดใหม่ครับโอเคกำลังเบื่อเลยมา เอาว่าคนนี้ สวนน้ำเปิดใหม่ครับพี่ เอา สวนน้ำเปิดใหม่ครับพี่เอา สวนน้ำเปิดใหม่ครับโอเค เฮ้ยต่อไปมีสามารถขายฮอทดอกได้แต่เราทำการเปิดนี่ก่อนครับผมนี่มีคนมาแล้วก็ต้องทำการขายตั๋วสิครับออเดอร์นะฮะผู้ใหญ่8โอเค วู้ฮู้ต่อไปอนาครับอนาต้องการอะไรครับผมเป็นวัยรุ่น6 ชั่วโมง โอเค ต่อไปมาใครต้องการสไลเดอร์ด้วยเป็นผู้ใหญ่6 ชั่วโมงโอเค ต่อไปเดสมอนต้องเป็นผู้ใหญ่6 ชั่วโมงไม่เอาสไลเดอร์ คือจะมาเล่นน้ำอย่างเดียวไม่เล่นสไลเดอร์ครับ ตามนั้นอุ้ย มันเปื้อนเอ้าเป็นไรพี่มานอนห้องน้ำทำไมเนี่ย โอ้ยที่ดีๆไม่นอนมานอนในห้องน้ำบัดโท โอเคครับ ขอทำการ นี่ก่อนฮะทำความสะอาดก่อนฮะเดี๋ยวเปื้อน นี่เขากระโดดน้ำมันใหญ่แล้วกระโดดดึงโดดน้ำอย่างเงี้ยดึง ถูพื้นไป ขยะมีเยอะ เก็บขยะก่อนฮะ ขยะจ้าโอ้โหกินกล้วยด้วยอย่างนี้ โอเคทิ้งขยะฮะ ต่อไปฮะเราไปที่โต๊ะ research ครับผมหรือโต๊ะทำการวิจัยเราสามารถวิจัย hot dog stand ครับผมหรือว่า เป็นบูธฮอทดอกมาครับ มีอะไรอะถังขยะเราควรวิจัยถังขยะด้วยนะฮะเพราะว่าเขากินของแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีของที่จะทิ้งให้เขาเนี่ยเขาจะทิ้งมั่วตามพื้นนะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องเอาถังขยะมาก่อนนะถังขยะบริเวณนี้นะ จะทำให้ลูกค้า มาทิ้งขยะแถวนี้นะครับไม่ไปทิ้งที่อื่นไกล ตรงไหนตรงนี้แหละ นี่คือบริเวณที่เขาจะมาทิ้งขยะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ เราจะตั้งไว้2ถัง เอามีคนลื่นล้ม เฮ้ยมีคนลื่นล้มโอเคไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งไปสนใจเขาเราสร้างถังขยะก่อนนะ สร้างถังขยะก่อน ชับชับชับ เอาไปทิ้ง นอนตรงนี้เลยเหรอ สร้างฮอทดอกครับนี่ฮอทดอกร้านขายฮอทดอกเราจะอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ร้านขายฮอทดอกเรา ไม่ใกล้ไม่ไกล ตรงนี้ไม่ได้หรอ ตรงนี้ไม่ได้งั้น ตรงไหนดี ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องวิ่งมาขายเองด้วยนะยังไม่มีพนักงานขั้นแรกๆว้าวเราทำการไปซื้อฮอทดอกตรงข้ามร้านตรงข้ามของเรานะครับ เราสังเกตดูที่มีคนเนียนมาเล่นไหม มีคนเนียนมาเล่นไหมครับ มีคนเนียนมาเล่นไหมไม่มีเอาลื่นขอโทษครับ โอ้โห เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดไงลูกค้าหัวทิ่มหัวตำหมดแล้วเนี่ย ขี้เสร็จแล้วครับ <laughs> ถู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 ขออนุญาตถูครับโอ้ขอโทษครับลูกค้าคุณเอนโซครับขออนุญาตถูพื้นนะฮะ เฮ้ยพี่จะไปซื้อฮอทดอกก็เหรอใจเย็นดิผมยังไม่ทันรื้อซื้อฮอทดอกมาขายเลยใจเย็นนะพี่โอ้โหลูกค้าก็มาถ้าทางเหมือนว่าเราคนเดียวจะไม่พอนะฮะ เราต้องไป เขาเรียกว่ามี พนักงานมาเพิ่มตอนนี้ไม่มีพนักงานครับทำการ restore ฮอทดอกครับ เฮ้ยใครมา เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคุณไม่ใช่ลูกค้าออกไป เฮ้ยเขาบอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนตะกะนะครับผมแอดมัตตาร์ด โอเค เรียบร้อยครับเอาลื่นลื่นเอาลื่นโอ้โหลื่นหัวที่หัวตามตรงนี้เลยเหรอ อยากอาบน้ำ กำ เราต้องขายฮอทดอกให้ครบ4ชิ้นก่อนนะ เอาเจ๊มานอนตรงนี้เนี่ยถูถูให้ถูให้ ถูให้ เอาไหมเอาไหม เหมือนว่าลูกค้าเปื้อนครับตรงนี้มันเปื้อนเพราะฉะนั้นเราอนาคตเราต้องสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างที่อาบน้ำให้ครับโอ้โหพี่ดำเมี่ยมเลย แบบว่าเขาแบบคนผิวสีไงคนผิวดำนะฮะเสร็จแล้วโดนเปียกน้ำมาครับผมก็แบบเงาเงา เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นลูกค้านะลูกค้าคนหนึ่ง กินแบบไหนครับเอาแบบเพิ่ม ketchup คือมะเขือเทศซอสมะเขือเทศครับ ได้แล้วครับ มีลูกค้ามาอ๋อมีลูกค้ามาครับผมเป็น senior 4 ชั่วโมงสไลเดอร์โอเคสวัสดีครับไปครับ มีลูกค้าลื่นนะ ลื่นขี้ดิน เฮ้ย โอ้โห คุณกระโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดอ่ะ โคตรเท่ มีคนขาย มีลูกค้าคนซื้อ ฮอทดอก ฮอทดอก เอาฮอทดอกแบบไหนครับ plain แบบ plain โอเค แบบ plain คือแบบว่าไม่เอาอะไรเลย ต้องการแบบ add bowl
อะฮะ
add bowl คือใส่ทั้งคู่นะครับ เราต้องมาส่องดูลูกค้าคนไหนแบบว่า ไม่ยอมจ่ายค่าแล้วเข้ามาเล่นนะ โดนนะ โดนนะ อุ้ยขยะ ขยะเหม็นโช ขยะเหม็นโช ขยะเหม็นหึง เดี๋ยวก่อนนะ ขอทำการทำความสะอาดก่อนนะครับ เก็บขยะ ปั๊บ โป๊ะ โอเค ลูกค้าทิ้งขยะ ลูกค้าทิ้งขยะ โอเค เจ๊จะมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ไปนอนที่อื่น มานอนข้างถังขยะเลยเหรอ โอ้ สุดยอดจริงไง มีลูกค้ามาไหมครับ ไม่มีลูกค้ามา เราขายฮอทดอกมาครับผม ต้องการแบบคู่ โอเคครับ สุดยอด เรียบร้อยครับผม tutorial จบไปแล้วนะสำหรับ Water Simulator หรือว่าการเปิดสระน้ำของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นของแท้แล้วนะครับ ได้ดาวครึ่งเลยฮะ โอ้ ถือว่าดี ถือว่าดี เป็นการเปิดตัวที่ดีนะครับผมสำหรับสระว่ายน้ำของเรา เอาเจ๊ เอาอะไรครับ โอ้ย ไส้กรอก ไส้กรอกหมดยัง ยังไม่หมด เอา ketchup นะ ketchup ชอบผิวเจ๊จริงเลย มันเงาแวบเลย สระน้ำ โอ้ย นี่ต้องซ่อมด้วยครับ ถ้าเกิดเราไม่ซ่อมเนี่ยมันจะพังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำก็แล้วแต่สไลเดอร์นะครับผม นะ ห้องส้วมฮะ คนเข้าอยู่แล้วก็ทุบนะ พี่นอนอยู่ฮะ อันนี้ก็ทุบเหมือนกัน หมดวันหนึ่งวันครับผม โอ้ เราดูฮะว่าเราได้เงินเท่าไหร่ ยังไงเท่าไหร่ครับ บอกได้ครับ มีลูกค้าเหนื่อยครับ เพราะฉะนั้นเราควรมีที่พักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่อาบน้ำ ที่นอน หรือว่าอาหารให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าลื่นไป11คนนะ โอ้ ก็สมควรลื่นนะ ฮึบ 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 เอาขยะไปทิ้งครับ เราจะทำการเตรียม เขาเรียกว่าเตรียม สระน้ำก่อนในวันพรุ่งนี้ครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ ป้าบ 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 แล้วก็ งานครั้งต่อไป เราต้องการ shower หรือว่าที่อาบฝักบัวของลูกค้าครับผม 2 ที่ เพราะฉะนั้นเรากด research เลย เรา research ได้ไหม maintenance นี่ไง เป็นที่ฝักบัวขึ้นสนิม ฝักบัวขึ้นสนิมผมก็จะวางไว้บริเวณนี้นะครับ ให้ลูกค้ามาอาบน้ำตรงนี้ 2ที่ติดกันเลยครับ อาบน้ำด้วยกันนะ แล้วก็ทำการประกอบ บิว ครับ เรียบร้อยครับ 1 เรียบร้อยครับ2วู้ฮู้ แล้วเราก็เตรียมไส้กรอกด้วยนะฮะไส้กรอกสำหรับพรุ่งนี้ฮะ
Welcome to Kmart.
อ่าฮะเรียบร้อยจ้า จึ๊บ เตรียมเรียบร้อย เสร็จแล้วใน1วันฮะเราก็ทำการนอนนะไปนอนเลย โจ๊ะ ตื่นมาเช้าวันใหม่ฮะ เวลาเรายังปิดอยู่ฮะ เราก็ต้องทำการเปิดร้านเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาลองเล่นแบบว่า1วันก่อนนะการเปิดสวนน้ำผมเป็นยังไงฮะสนุกไหมถ้าเกิดชอบเนี่ยบอกผมได้นะผมจะเล่นต่อนะอีกสักหน่อยนึงกันถ้าเกิดดูผลตอบรับถ้าเกิดหลายคนชอบหลายคนชอบดูผมก็อาจจะเล่นยาวๆเลยก็ได้นะส่วนวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใน part 2นะฮะสำหรับการสร้างสวนน้ำของผมนะฮะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย